แต่ตอนทุกข์มนุษย์มันเหมือนจะเห็นสัจจะจริง แต่พอมีสุขขึ้นมาปุ๊บมันก็ลืมสัจจะคือความจริง มันก็โทษนู้นโทษนี้โทษนั้นเพราะสุขมันบังอยู่ คนเราถ้าสุขบังนี่เห็นธรรมไม่ได้ ถ้าทุกข์กด บีบคั้นนี่มากๆก็เห็นธรรมไม่ได้เหมือนกัน แต่ถ้ามันมีแวะวะว่างเขาเรียกวะเบิ้งว่างเบิ้งมีเวลาว่างที่จะเห็นมันก็เห็นได้ คนสุขมากๆเห็นธรรมไม่ได้คนทุกข์มากๆเห็นธรรมไม่ได้คนเห็นธรรมได้คือคนจะต้องกึ่งสุขกึ่งทุกข์ มีสุขมั่งมีทุกข์มั่งมีสุขมั่งมีทุกข์มั่งเห็นว่า ธรรมมันเกิดยังไงธรรมมันก็เกิดตรงตัณหาแหละ ที่มันทุกข์ก็เพราะตัณหาเป็นตัวเหตุ ตัวอยาก ให้เป็นอย่างนี้อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนู้น บางทีเราก็ทำดีแหละ ทำด้วยเมตตาทำด้วยขยันหมั่นเพียรได้ทำด้วยคุณธรรมน่ะ แต่ทำไปทำไป มันเกิดน้อยเนื้อต่ำใจ มันเกิดน้อยใจท้อใจอ่อนใจเหนื่อยใจ เพราะไม่เหมือนก็ไม่มีใครเห็นอกเห็นใจอ่ะ คือทำดีเหมือนอยากจะต้องการความดีจากคนอื่น ให้เขาเห็นใจ ให้คนอื่นว่าดี เนี่ยเห็นไหมมันเป็นความดีที่มีเล่ห์เหลี่ยม ความดีที่มีเล่ห์เหลี่ยมคือความดีที่ต้องการเสียง เสียงชม เสียงยกย่องเสียงสรรเสริญว่าดี นี่สังเกตดู คนที่มาเนี่ย ถ้าเจอตัวนี้เข้าไปแล้วมันจะอยู่แต่ถ้าไม่เจอปุ๊บมันจะไป แปลว่าพวกเหล่านี้ทำดีเพื่อต้องการเสียง ทำดีไม่จริง ดีเหมือนเอาหนาดีเหมือนไม่ได้ต้องการเพื่อจะขัดเกลาดีเหมือนต้องไม่ให้มีตัว แต่ถ้าดีลักษณะที่ต้องการเอาหนา ให้เขาว่าดีต้องการกำลังใจจากคนพวกนี้เนี่ย วิ่งหาเสียง หาเสียงชมแต่เสียงขัดเกลาไม่เอา เสียงตำหนิไม่เอาเสียงชี้ขุมทรัพย์ไม่เอาเอาแต่เสียงยอเสียงหลอก เพราะเสียงที่หลอกเนี่ย มนุษย์ชอบ แต่เสียงที่จริงเสียงมีเหตุผลเสียงที่จะดับทุกข์คนไม่ชอบ พอขัดเกลาปุ๊บบางคนนี่สะดุ้งสวรรค์ไหว เพราะคนทำอ่ะถ้าทำด้วยดีโดยลักษณะที่ไม่ต้องการอะไรเลยเนี่ย <coughs> ไม่ต้องการหน้าตาไม่ต้องการชื่อเสียงไม่ต้องการเกียรติยศไม่ต้องการ อะไรอะไรที่ตอบแทนจากโลกเนี่ย เป็นความดีที่บริสุทธิ์ผุดผ่องมากๆแต่ในโลกของความจริงมันไม่ใช่ ไปทำไมแกไปงานน่ะแต่เกี่ยวไปงานแต่งงานตายก็ไปทำไม พอเขาเห็นหน้าเห็นตาสักนิดเดี๋ยวเขาจะว่าเอาว่าเองไม่เอาสังคมเห็นไหม เห็นไหมแต่เกี่ยว ใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะว่าเอาว่าเองนี่ใจแคบไม่เอาสังคมไม่ไปเลยมันก็ดูไม่ดีต้องไปพอเห็นไหมแปลว่าแกไปหาเสียง แกไม่ได้ไปหาอะไรหรอก หาเสียงเสร็จแล้วก็ได้กินได้อยู่ได้คุยโม้โอ้อวดลือเปิงมังไปเรื่อย เพราะนั้นการทำของโลกเนี่ย น้อยมากแม้แต่พระเองเหมือนกัน ทำไมถึงไม่ไปบ้านนั่นเราเขานิมนต์ไปทำไมไม่ไปเขาแต่งบ้านนั่นเขาบวชบ้านนั่นเขาขึ้นบ้านใหม่บ้านนั่นกันทำไมไม่ไปเรา โน่นกลัว กลัวเขาว่าไม่ดีแล้วกลัวไม่ได้เงินด้วย ก็ต้องไป พระไปก็เหมือนกันแต่เกี่ยวแกอย่าคิดว่าบริสุทธิ์นะ ถ้าไปตามบ้านโยมเนี่ยไปสวดไปเสกไปเสริมกันน่ะ ไปหาเสียงหาเงินทั้งนั้นแหละ ที่จะไปเมตตาปราณีไปเมตตาสั่งสอนแนะนำให้เขารู้แจ้งให้เขาเข้าใจชัดเจนน่ะ อย่า แม้แต่พระในครูสงฆ์ที่พูดนี้นะ แกอย่าคิดนะว่า โยมเองทำก็ต้องการเสียงชม เสียงย่องเสียงยอจากโลกและค่าตัวค่าเลี้ยวค่าแรงจากโลก เอาถ้าว่าครูสงฆ์ว่าเป็นครูไม่ดีเงินก็ออกซะว่าเงินก็จะได้ไม่ได้ อยากได้นี่แหละยังต้องส่งลูกช่วยส่งบ้านนี่แหละครูส่งว่ะด้วยยังอยากได้เงินนี่ ก็อยากได้ค่าแรงแล้วค่าตัวแล้วเนี่ย ก็อยากได้เสียงชมเบิ่งแล้วครูส่งว่า ดูดิดูดิ ได้เงินหนึ่งเสียงชมอีกอ่ะ จะทำดีเพื่อดีไม่ได้ไงอ่ะ มันก็ดีอยู่แต่บางทีมันหมดขวัญกำลังใจดีเห็นป่ะ นี่เนี่ยมันบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ดูดิดูเล่ห์เหลี่ยมของมันดิดูเล่ห์เหลี่ยมของตัณหาเนี่ยครูส่งมันแฝงไปกับเมตตาดิ แล้วก็เมตตาเด็กอยู่แต่อะไรก็เองอะไรก็เอง ผอ.ก็ไม่เคยสนใจ อะไรก็ไม่เคยว่าเองดีชมจักนิดก็ไม่ได้ ภาระอะไรก็โยนให้แต่เองแต่เองเงินเดือนไม่เห็นขึ้นสักทีว่า แต่ว่าทำทั้งหมดก็คือเงินเดือน โอ๊ย คิดว่าอะไร มันมีเหลี่ยม ไปเงินไปเงินไปเดี๋ยวตาแสนแกไปทำไมตาแสนจังหวะตาแสนว่าจังหวะ เรารู้แกไปก็ไปหาเสียงอ่ะ แกจะสมัครผู้ใหญ่บ้านกำนันนี่แกจะมัครสสททนี่ก็ไม่ใช่ สมัครเป็นทายก ก็ยังต้องไปหาเสียงพระก็ยังต้องไปหาเสียงในธรรมานนี่ แล้วมหาอิ่มนี่ท่านอยู่วัดบิ่งท่านทำไมถึงต้องไปงานทุกๆงานน่ะแต่เกี่ยว มาหาเสียง มหาอิ่มก็ต้องการเสียงไหม ต้องการลาภยศสรรเสริญไหมต้องการ มหาอิ่มก็ต้องการ แล้วต้องการกระตังไหมลาภต้องการไหมค่าตัวต้องการไหมไปสวดฟรีเอาไหมมาอีกมาแต่เกียวว่าเพิ่นจะไปไหมถ้าไปฟรี นี่แต่เกียวน้องยายอ่ะ <laughs> มองมิ่งมงมิ่งมงใช่ไหมซองมีไหมเนาะทำไมซองเปล่าวะแบบนี้ <laughs> เชื่อไหมแต่เกียว มันเป็นเรื่องจริงอะแต่เขาไม่พูดกันดอก ขนาดพระยังไม่บริสุทธิ์เลยครูส่ง ยังต้องการลาภ ยศ สรรเสริญ สุข <coughs> สูตรเดียวกัน ถ้าดูอย่างนี้จะเห็นชัดเลยว่าโลกนี้เนี่ยมันมีมายา มันมีเล่ห์เหลี่ยม มันมีผลประโยชน์ <coughs> มันไม่มีความไม่บริสุทธิ์และไม่มีความจริงใจ ถ้าบริสุทธิ์จริงใจมันไม่ต้องการอะไรนี่ไม่อยากได้อะไรไม่อยากให้ใครเคารพไม่อยากให้ใครนับถือไม่อยากให้ใครว่าดีไม่อยากให้ใคร มีแต่จะขัดเกลามีแต่จะไม่ให้มีตัว ใครจะติก็ไม่มีตัวใครจะชมก็ไม่มีตัวจะยกตัวก็ไม่มีจะเหยียบตัวก็ไม่มี จะถือตัวก็ไม่มีจะถืออะไร ถือขี้ถือเยี่ยวถือตดแต่ในร่างกายไม่มีแต่ขี้แต่เยี่ยวแต่ตดแต่เลือดแต่เนื้อแต่น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำลายจะเอาอะไรก็มันน่ะ จะยกย่องนับถืออะไรมีแต่นั่งเฒ่านั่งแก่นั่งเจ็บนั่งปวดนั่งเมื่อยนั่งเหมือนยายตุ๋มนี่นั่งปวดไปเอียงกระเทเทไปจึงไม่ถือไง ยังไม่ถืออย่าว่ากูนะ กูดีนะ <laughs> อย่าไปอย่าตุ๋ม ว่านะ ที่นั่งปวดนั่งขาจีตายมันก็ทุกข์ให้ดูยังไปนั่งกอดมันติ้งนิ่ง จะยกจะย่องจะยอมันอีกนะจะยกมันจะวิบัติมันจะแตกมันจะชิบหายเหรอ จะยกย่องอาจารย์ผันง่ายหัวล้านถึงเลืองแรงแรงเหรอมีแต่โรคภัยไข้เจ็บทั้งความดันทั้งหัวอะไรสารพัดอย่างโรคลมในท้องโรคกรดไหลย้อนตมปิ108เข่าข้อกระดูกเคลื่อนมัด ดูตูดดูดากดูอะไรก็เลื่อนมัดลูกหมากลูกเมือกโตมัด <laughs> บ่อนไหนไม่มีดีจักบ่อนนะกูตรงไหนไปดูบ่อนไหนมีแต่บ่อนพังมีแต่บ่อนผุมีแต่บ่อนเจ้าจะไปชมมันหาลากอะไร ไอ้หาลากนี่ไปว่ามันหามันจะลากไปเลยผู้ส่งนี่ พระผันหาลากนี่เขาจะลากไปโควิดไตหาเร็วๆนี่นะ จะไปชมมัน ไม่มีของดีเรามีแต่ของจะแตกถ้าเข้าใจมีหัวเราะนะ จะชมอะไร อยากได้ย่องย่ออะไร ย่องย่อเด็ก เหี่ยวปอดหยอดแปดหยาดหนังเหี่ยวหรือตกกลักหน้าตาหัวหลานหัวเธอ หน้าจะยืด แต่เห็นอย่างนี้ ไม่อยากให้ใครชมชมอะไรชม ของจิตแตกหนอ ขี้แตกเยี่ยวแตกน้ำตาแตกเหงื่อแตกน้ำลายแตกน้ำย่อยแตกมันแตกหมดอะ เนื้อหนังก็แตกตกละเนี่ยเบื่อ นี่ไอ้สุมตกละมาแล้วเหี่ยวย่นมาแล้วฟันเฟินเหม็นเหี้ย อะไรไหลออกมาเหม็นเน่าแบบจะไปชมมันทำไม มันของมัน ถ้ามองอย่างนี้มันก็ขำดิ ใครจะมาติมาชมมานี่ถังส้วมนี่ รู้ไหมใครถังส้วมก็นี่ไอ้จับอาจารย์นั่งขโมหัวล้านทั้งเรื่องนี่ถังส้วมนี่แตกออกมาไหลหมด ทั้งก้นก็ขี้เหม็นออกมาเยี่ยวเหม็นออกมาเขาเหม็นออกมาเรอเหม็นออกมา ฟันเหม็นเออ ถังส้วมตรงนี้จะไปชมมัน <laughs> ถ้าเห็นอย่างนี้ขำอ่ะ ถ้าเห็นสัจธรรมอย่างนี้แล้ว กูคิดว่าของวิเศษวิโสอะไร มาอาศัยถังส้วมอยู่เฉยๆหรอก ถังส้วมมีกลิ่นแก๊สมันก็ออกไปทุกทางนะ ถ้าเห็นอย่างนี้การถือเนื้อถือตัวกันจะโอ้จะอวดกันจะอยากให้ใครชมยกย่องจักจะไปย่องมันทำไมย่องแต่ถังแตก ถังเน่า เลยสบาย ใครมายกก็ยกคิด ยกของเน่าของแตก ไหลออกมาตลอดเวลา กินอะไรก็ไปกันเน่าเหม็นออกมาอียา ไปยกมันได้ไง ถ้าว่างี้สบายผู้ส่ง ถ้าเห็นอย่างนี้มันว่าไม่ผู้ส่งว่า กูอยากให้เขาว่าดีจิตตายน้อยเนื้อต่ำใจบ้านี่ไปน้อยใจในของเน่าไปปกป้องของเน่า อียา ขนาดได้มาถึงกันนี่ก็รอดตายมากี่ทีแล้วกูส่งแกนั่นน่ะ รอดตายมากี่ทีแล้วจะมาแหมไปยกไปย่องไปยอมันว่ามันดีงั้นดีงี้ให้คนเขาย่องเขายออีกบาใหญ่ก็ว่างี้ มึงจะบ้านักเฮ้ยว่างี้ทำก็ทำไปเถอะ ทำหน้าที่ก็ทำไป อย่าไปให้เขาย่องเขายอเลยถังส้วมนี่ว่างั้นเพราะว่างี้ ถังส้วมมันจะแตกแล้วรีบนะทำหน้าที่ซะ รีบทำ มากๆใครมีรับภาระให้หมดซะ แล้วก็วางซะถังส้วมนี่อย่าไปดมมันเหม็นมันอย่าไปย่องไปยอมันนะ ถ้าเห็นอย่างเงี้ยก็ส่งสบายว่า โอ้กูคิดว่าอะไร อย่าไปว่าเองดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีอะไรอ่ะไหลตรงไหนรูไหนขี้ตากันนี้ขี้ลาไหลขี้ตาเหลืองอ้อยไหลมาขี้หูก็หูอย่าไหลออกมาจมูกขี้มูกไหลมาอย่า ฟันก็ขี้ฟันเหม็นตึงถอนแล้วถอนอีก รู้ขี้รู้เยี่ยววายออกมาหมดถ้าเห็นอย่างนี้ มันก็เห็นตามเป็นจริงเนี่ยเจ๊กใครจะย่องจะโยแล้วตัณหามันก็จางลงจางลงจางลง มันมีแต่มันไม่มีแบบเดิม เพราะรู้ตามเป็นจริงว่า นี่แหละ ที่ในโลกย่องยอยกกันนักหนายกถังส้วม ถังใหญ่ถังน้อยพระราชาก็ถังส้วมนายกก็ถังส้วม ธานินเจียวนงก็ถังส้วม เศรษฐีหบดีถังส้วม ตำรวจทหารถังส้วมครูอาจารย์ถังส้วมพระโยมถังส้วม ใหญ่ ถ้าเห็นถังส้วมเท่ากันหมด เลยจะยกถังส้วมแมงวันตอมหึงหึงนี่เห็นไหมแมงวันมันตอมเหมือนกลิ่นอะไรแต่อ้วนออกมานะ กากน้ำตาลนะเพราะในร่างกายเราก็มีกากขี้กากเยี่ยวกากน้ำแมงวันมันก็ตอมดิถึงยิ่งตายแล้วแมงวันยิ่งตอมเลยครับนี่ เพราะแมงวันน่ะรักเรายิ่งกว่าผัวเมียรักกันอีกอ่ะผัวเมียตายแล้วเนี่ยตาเกียวตายปุ๊บเนี่ยยายจุ๋มอ่ะไม่กล้าเข้าใกล้ศพตะเกียวเด้ เอาศพไปบ้านยายจุ๋มก็ต้องลบไปดิไปให้นอนเฝ้านะกลัวผีตะเกียวหลอก ยายสุมตายเหมือนกันตะเกียวกลัวผียายสุมหลอก ไม่กล้าไปนอนด้วยลูก คน แมงวันเลยจะรักนะ เพราะนั้น มันถังส้วมจริงๆพอเห็นถังส้วมแล้วมันก็เบา โอ้ยคิดว่าอะไร ถังเน่านี่เองเลยมันจิตแตกจิพังของมันอยู่เห็นตามเป็นจริงแล้วการถือตัวก็น้อยลงการอยากให้เขาว่าดีก็น้อยลง น้อยลงน้อยลง ดีเลย ถือของเน่าเลยย่งของเน่าเลยยกของเน่าเลย นักของแตกเลย เห็นตามเป็นจริงแล้วหัวเราะคนชมหัวเราะคนติ หัวเราะคนติคนชม ติทำไมถังเน่า ติทำไมถังส้วมชมทำไมถังส้วมติถังส้วม เห็นแค่นี้ ยิ้มสู่ได้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปามีวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัส สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะภิวาทนาเสสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขังภาลัง